สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ช่วงเที่ยงบ่ายๆของวันจันทร์นะคะ วัน แรกของสัปดาห์ของการทำงานนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุข กับการทำงานนะคะ แล้วก็มีความสุขกับช่วงเวลาพักผ่อน วันนี้จะพามาดู ไม้แหย่แย้ที่มีอายุประมาณ 40-50 ปีขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเกจิทางสายภาคใต้นะคะ ถ้าเวลาที่สั่งไม้แหย่แย้ที่ร้านเราเนี่ย ท่านก็จะถามว่า มีไม้แหย่แย้ ที่อายุเยอะๆที่เขาทิ้งให้ไหม ทิ้งให้เนี่ยในความหมายก็คือมันเหมือนกับการตายพายอะค่ะ คือไม้ ท่อนนั้นต้นนั้นน่ะเขาจะยืนต้นตาย เขาถือว่าเป็นไม้ที่มีความแรงกว่าการตัดสดปกติ เพราะว่า ถือว่า เจ้าของเขาให้อ่ะ นั่นคือความเชื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ คืออาจารย์ท่านอธิบายว่าแปลว่าเขาพร้อมที่จะให้เราแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเกจิทางสายภาคใต้นะคะ ก็มักจะกำชับมาว่า ขอที่เขาทิ้งให้ คือเขาทิ้งก้านตายอะค่ะ แต่การทิ้งก้านตายเนี่ยมีสองอย่างนะคะ ถ้าเป็นการตายที่ เป็นไม้อ่อนเนี่ย มันจะเน่าเปื่อยยุ่ยไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นการทิ้งให้เนี่ย ไม้อะจะเป็นเนื้อไม้ที่แข็งนะคะ แข็งมากนะคะ เท่ากับว่าเป็นไม้ที่ได้อายุแล้ว อันนี้เราจะมีอยู่หลายขนาดนะคะ ทั้งหมดนี้คือเป็นไม้ที่เขาทิ้งให้นะคะ หรือว่าตายภายคาต้น ไซส์นี้ มันจะ ราคาจะขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ของไม้นะคะ มีที่มีอายุ 40-50 ปีก็ เด็ดๆเลยก็จะมีอยู่ ประมาณนี้นะคะ ที่ทิ้งด้วยนะ คืออายุถึงด้วยแล้วก็เขาให้ด้วยนะคะ 2 ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ 1,000 บาท ถือว่าราคาถูกมากนะคะ ถ้าเป็นไม้ในเกรดแบบนี้ คือเกรดที่เป็นเนื้อไม้ที่แข็งแล้วทิ้งให้เนี่ย ในขนาด 1 ฟุตเนี่ย เราให้ในราคา 1,000 บาท ชิ้นเนี่ยมีขนาดใหญ่ที่สุด แต่อายุ น้อยกว่า 2-3 ชิ้นนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าก็เป็นเกรดที่อยู่ตรงโคนต้นแล้วก็ใหญ่ข้อถี่สวยชัด ชิ้นนี้ปล่อยในราคา 4,500 บาท ค่ะ 2 ชิ้นนี้อายุมากกว่าชิ้นนี้ นะคะ 2 ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ 5,000 บาท ชิ้นสุดท้ายนี่เป็นไฮไลท์ ใครเคยลองปอกเปลือกไม้แหย่แย้ไหม อันเนี้ยถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็คงเรียกว่าการเข้าแก่นแล้ว คือเนื้อไม้เขานอกจากที่จะแข็งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำไงเราถึงจะเคาะได้ เหยียบขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วก็ นะคะ ก็จะเหมือนเสียงแบบเสียงไม้เลย เสียงจะค่อนข้างแน่น แต่ว่ามีกังวานนะคะ ถ้าเป็นชิ้นนี้เราจะเรียกว่าอะไรดี จะเรียกว่าเข้าแก่นได้ไหม คือเนื้อไม้นี่อายุประมาณ 50 ปีแล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบเนี้ย ชิ้นนี้พิเศษนะคะ มีชิ้นเดียวถ้าใครสนใจก็ให้บูชาในราคา 9,900 บาทนะคะ ทุกชิ้นเนี่ย สามารถ เข้ามาพูดคุยกันได้ ถ้ารับหลายชิ้นจะขอส่วนลด หรือขอราคาโปรโมชั่น เราก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้เนาะ เศรษฐกิจแบบนี้คุยกันได้ค่ะ สนใจชิ้นไหน รู้สึกถูกชะตากับชิ้นไหนเนาะ การเลือกไม้แย่ๆเนี่ย นอกจากตัว เนื้อไม้ที่มีความแก่ที่อายุเขาได้แล้วนะคะ ข้อที่1 ข้อที่2ก็คือดูความถูกชะตากับเรา ไม้แย่ๆเนี่ยถือเป็น วัตถุมงคลโดยธรรมชาติ ที่เขาเรียกว่ามีความกายสิทธิ์เนี่ย ก็ไม่ได้ต่างจากวัตถุมงคลอย่างอื่นที่ผ่านพิธีนะคะ แต่ว่าอันนี้เขากายสิทธิ์โดยธรรมชาติเนี่ย เพราะฉะนั้นไม้เขาจะเลือกคน คนเลือกไม้ ก็คือเราจะรู้สึกถูกชะตา ถูกชะตากับชิ้นไม้หรือต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง คือต่างฝ่ายต่างเลือกกันเพื่อที่จะไปเสริมบารมีซึ่งกันและกัน นี่ก็เป็น วิธีการเลือกวิธีที่2นะคะ ของไม้แย่ๆคืออายุต้องได้ แล้วก็ถูกชะตากัน นะคะ แล้วก็ ก่อนที่ไม้จะไปถึงอ่ะ เราก็เริ่มพูดคุยในใจเลยว่าเราอยากได้อะไร เพราะหลายๆคนนะคะ บอกเคล็ดลับเลยว่าหลายๆคนมีโชคก่อนที่ไม้หรือทั้งไม่ว่าจะเป็นต้นหรือเนื้อไม้จะไปถึงหลายท่านมากเลยนะคะ ลองดูแล้วเราก็จะได้รู้ว่า สมกับที่เขาเป็นไม้มงคลที่ ยืนยาวที่สุด เป็นที่นิยมมายาวนานที่สุด เพราะว่าอิทธิฤทธิ์ของเขาไม่ธรรมดาจริง ทีนี้สำหรับคนที่มีงบจำกัดหรืออาจจะอยากลองเชื่อมฤทธิ์กันกับเขาก่อน เรามีให้เลือกทุกขนาดนะคะ ไซส์เล็กเนี่ย นี่ก็คือเนื้อไม้แข็งได้ที่แล้วนะคะ มาจากต้นที่มีอายุ มากกว่า 18 ปี นะคะ เนี่ย ให้บูชาแค่ชิ้นละ100บาทเนาะเศรษฐกิจแบบนี้ลองดูถ้าถูกโฉลกกับเราอะถึงแม้ชิ้นเล็กๆแบบเนี้ยก็สามารถที่จะให้โชคได้อันนี้คือเป็น ใช้วิจารณญาณเฉพาะคนเลยนะคะแต่ว่าเราก็เห็นมาแล้วว่าแม้กระทั่งใบไม้แหย่แย้ใบเดียวอะถูกเลขกันก็ ถูกลอตเตอรี่ ก็เยอะมากเยอะมากนะคะลองเข้าไปดูเถอะในเน็ตน่ะจะมีการพูดถึงกันเยอะมาก แล้วถ้าชิ้นใหญ่ขึ้นแบบนี้ นะคะ ในขณะที่ กำลังสวยเลยเนี่ยอันนี้ก็ชิ้นละ300บาทนะคะแล้วก็ ยังคงมีโปรโมชั่น1ต้นแถมไม้ที่มีอายุมากกว่า18ปีเนี่ย1ชิ้นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า จริงๆอ่ะ ถ้าจะ ให้โชคลาภในลักษณะของการถูกลอตเตอรี่เนี่ย ก็เป็นต้นเนาะแต่ถ้าจะเป็นโชคลาภเรื่องของเมตตาค้าขายการสมัครงานหรืออะไรต่างๆแล้วแต่จะขอเนี่ย ก็อาจจะต้องพกนะคะแต่ว่าบางคนที่ มีโชคใหญ่ๆเลยอะ ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเลยท่านก็มีทั้งสองอย่างนะคะ ก็ลองกันดูว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกถูกชะตาไหมรู้สึก อยากจะลอง เชื่อมฤทธิ์กันกับเขาไหมนะคะก็ทักกันเข้ามาจะทิ้ง ID Line และเบอร์โทรเอาไว้ให้นะคะ ถ้าใครที่อยากได้ไม้จริงๆถ้าเป็นรุ่นพวกนี้เห็นไหมคะการตัดทำตะกรุดน่ะ ก็จะเป็นไซส์ขนาดนี้หรือว่าบางคนที่ปอกตะกรุดใหญ่ก็อาจจะใหญ่กว่านี้ ได้หลายท่อนเลย นะคะก็ตัดได้ตามอัธยาศัยเนื้อไม้ ถึงอายุแน่นอนแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเป็นการทิ้งต้นทิ้งกิ่งให้โดยตรงซึ่งเกจิทางภาคใต้ถือว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ